กฤษณะทัวร์ยกล้อทัวร์อารยสถาปัตย์เวอร์ชั่นโกอินเตอร์สัปดาห์นี้ เดินทางไปศึกษาดูงานด้านการออกแบบอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับสังคมผู้สูงวัย ส่งเสริมสิทธิความเสมอภาคเท่าเทียม และขับเคลื่อนธุรกิจการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลในประเทศออสเตรเลียกันครับผม กฤษณะทัวร์ยกล้อ ร่วมกับหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศหรือบพข.โดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนเรศวร เดินทางไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีชื่อเสียงระดับโลก ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงตระหง่านอลังการ ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติ Blue Mountains อีกหนึ่งมรดกโลกทางธรรมชาติและขุนเขามหึมา มีพื้นที่กว่า 1,679,000 ไร่ ล้อมรอบไปด้วยธารน้ำตก ภาพวาดหินสีโบราณของชนเผ่าอบอริจิน และเส้นทางเดินป่ากว่า 140 กิโลเมตร ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของ Blue Mountains นั่นก็คือ Scenic World เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่สวยงามตระการตา และมีอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล เพื่อส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวทุกกลุ่มวัย และทุกสภาพร่างกาย ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้สูงวัย สามารถเข้าถึงได้ไปเที่ยวชมกันได้ โดยสะดวกและปลอดภัยทำให้กฤษณะทัวร์ยกล้อไปได้ในเส้นทางชมธรรมชาติ แห่งขุนเขามรดกโลก Blue Mountains ครับ
Skyway Railway Cableway แล้วก็ Walkway
ไปได้หมดเลยเหรอ
เดินได้หมดเลยครับ พี่อ๋อยจะขึ้นลอยฟ้าเนาะแล้วก็ขึ้นรถรางวิ่งขึ้นลงหน้าผาแล้วก็ไปเดินเล่นไอ้เนี่ยที่ไปได้หมด
แม่บรรยากาศสวยงามแล้วก็ adventure โอ้วิวสุดว้าว ธรรมชาติอลังการที่ Blue Mountain ออสเตรเลีย โอ้โห ดูฮะ แล้วทุกจุดนะครับ วีลแชร์มาได้เชื่อมโยงทั่วถึงปึ๊บเห็นไหมทางลาด นี่ก็ไปถึงนู่นเลยฮะ เชื่อมโยงตลอด โอ้ นี่ครับ เยี่ยมมากเลย เข้าออกสะดวกเลย บรรยากาศสุดยอดยามเช้าที่อุทยานแห่งชาติ Blue Mountain ออสเตรเลียนะครับ วันนี้ก็ทัศนวิสัยค่อนข้างจะหนาทึบไปด้วยไอหมอกต่างๆ ก็เลยทำให้จุดชมวิวที่เรียกว่า Echo Point ตรงนี้ ซึ่งปกติจะเป็นจุดไฮไลท์ในการถ่ายรูปชมบรรยากาศขุนเขามหึมาของ Blue Mountain ที่มีชื่อเสียงเกรียงไกรก็ทำให้มีบรรยากาศสภาพดูอย่างที่เห็นนี่นะ นี่เห็นไหมนี่ก็เส้นทางเดินนะแล้วดูเขามีทางอารยสถาปัตย์ไปได้ทั่วนะไม่มีอุปสรรคแต่ประการใดดูนะเนี่ยไปได้ตลอดเลยโอ้โหนี่เห็นแล้วก็เป็นความฝันและแรงบันดาลใจในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทยจะมี Friendly Design แบบที่ออสเตรเลียก็ทำเนี่ยทั่วทุกอุทยานทั่วทุกแหล่งท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้นะเป็นทางลาดเข็นไปเนี่ยเชื่อมโยงทั่วถึงเนี่ยและมีป้ายบอกมีวีลแชร์แสดงว่าไปได้โอ้โหเส้นทางเขา นี่นะครับ Independent Tourism ของแท้เลย การท่องเที่ยวที่มนุษย์ล้อไปได้โดยอิสระไม่ต้องพึ่งพาใครเลยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบให้ทุกคนเนี่ยสามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนนะ อย่างพื้นเนี่ยเห็นไหมช่องเขาไม่ห่างเหมือนบ้านเราของเรานี่ห่างแบบขาตกไปได้เลยนี่ดูดิเห็นไหม ดูรอยต่อเขาเนี่ยจุดเชื่อมต่อเนี่ยแทบจะไร้รอยต่อนะอันนี้เป็นเหล็กฉีกที่ถี่มากอ่ะถี่แบบว่าไม่อันตรายอ่ะล้อไม่ตกแม้แต่ไม้เท้าหรือส้นสูงสุภาพสตรีก็ไม่หล่นลงไปได้เลยดูเนี่ยฮะเขาออกแบบนี้โอ้โหถือว่าเป็นสุดยอด Friendly Design
ที่จริงก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีเลยเนาะแต่ว่าใช้ความละเอียดใส่ใจแค่นั้นเองเนาะมันก็ใช้งานได้แล้ว
จริงๆยุ้ยมาที่นี่เป็นครั้งที่2แล้วก็เขาก็มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้จะเป็นระแนงไม้ แต่ด้วยความที่อาจจะมีเรื่องของการลื่นบ้างอะไรบ้างเขาก็พยายามมาปรับปรุงเนาะโดยใช้ตัวเหล็กก็จะแข็งแรงทนแล้วก็การระบายน้ำเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ
ก็ใช้เหล็ก
ก็ดีก็จริงๆการออกแบบในพื้นที่สาธารณะเนาะจริงๆแล้วนักออกแบบหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องเข้าใจในเรื่องของแบบคิดถึงคนในทุกๆระดับที่จะเข้ามาใช้งานเนาะถ้าเรามองถึงคนที่แบบอาจจะมีความลำบากหรือมีข้อจำกัดมากเป็นพิเศษหน่อยเนี่ยงานออกแบบออกมาเนี่ยมันก็จะละเอียดอ่อนมากขึ้น
นี่ก็เป็นห้องน้ำ Friendly Design เป็นห้องน้ำสาธารณะนะครับในอุทยานแห่งชาติ Blue Mountain อย่างแรกนี่คือความกว้างกว้างแบบแทบจะเตะตะกร้อได้เลย ดูว่าที่วางกระเป๋าพี่เปลี่ยนผ้าอ้อมเด็กถังขยะอ่างล้างมือโดยเฉพาะชักโครกมี2แบบของเด็กของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ก็จะมีราวจับใช่ไหมราวจับก็จะเป็นแบบสไตล์ของออสซี่นะเห็นไหมก็แต่ละชาติก็จะมีวัฒนธรรมการใช้ห้องน้ำที่แตกต่างกันบ้างในรายละเอียดแต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคเลย นี่นะครับต้นแบบเส้นทางทัวร์อารยสถาปัตย์ทางธรรมชาติส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังที่แหล่งท่องเที่ยวมรดกโลกในอุทยานแห่งชาติ Blue Mountains รัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลียครับ